ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียเจ๋งๆไอเดียเก๋ๆต้อนรับช่วงซัมเมอร์แบบนี้
อืมค่ะ อ่าน่าสนใจทีเดียว
บรรยากาศของร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำค่ะคุณผู้ชมริมตลิ่งน้ำแม่วางใช้วิธีการส่งอาหารแบบลอยฟ้าข้ามลำน้ำเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปรับชมภาพกันค่ะ บรรยากาศที่ร้านขายอาหารตามสั่งข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างเนื้อย่างริมตลิ่งแม่น้ำวางบ้านศพวินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวนิยมมาพักผ่อนคลายร้อนในช่วงที่มีสภาพอากาศที่ร้อนจัดทางร้านก็จะสร้างเพิงพักและแคร่ไม้ไผ่ให้ลูกค้านั่งพักผ่อนสั่งอาหารไปนั่งรับประทานตามริมตลิ่งนั่งแช่เท้าหรือว่าลงเล่นน้ำคลายร้อนทำให้ร้านค้าที่มีอยู่เป็นจำนวนมากขายดีค่ะมีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่มและเสื้อผ้ากางเกงลายช้างโดยเฉพาะช่วงบ่ายที่มีสภาพอากาศที่ร้อนจัดนักท่องเที่ยวก็จะพากันมาพักผ่อนกับครอบครัวหรือว่ามากันแบบเป็นกลุ่มเพื่อนค่ะ
สำหรับอาหารที่ขายดีค่ะก็จะเป็นส้มตำไก่ย่างเครื่องดื่มเย็นๆแก้กระหายทั้งนี้ค่ะทางร้านยังมีวิธีการส่งอาหารแบบใหม่โดยใช้รอกค่ะผูกมัดกับตะกร้านำอาหารใส่ในตะกร้าปล่อยรอกข้ามไปอีกฝั่งให้ลูกค้าเนี่ยมายกเองก็ถือว่าสะดวกทั้งคนส่งอ่ะทั้งคนสั่งและคนส่งหากเป็นฝั่งเดียวกันกับร้านค่ะก็จะให้พนักงานเดินไปเสิร์ฟเองตามปกติแต่ถ้าคนละฝั่งเนี่ยจะเป็นรอกอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
อืม
ชักรอกไปเลยส่งให้ลูกค้าแบบสะดวกสบายคนสั่งก็นั่งรอรับคนส่งก็ยืนชักรอกไป
อานะไม่มีหกเนาะ
ไม่มีหกเพราะว่าตัวจานคือเขาอยู่ในตะกร้าแล้วเขามีการจัดเรียงกันอย่างดีนะดิฉันดูเมื่อกี้น่าสนใจ
อ้อ อ๋อ <laughs> น่าสนใจแล้วก็